คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
The International Lawyer เพราะกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัว มารู้จักกฎหมายระหว่างประเทศผ่านนักกฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขาทำอะไร พูดอะไร คิดยังไง แล้วคุณจะไม่เพียงเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้น แต่จะรักนักกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน
ช่วง What We Do งานนักกฎหมายระหว่างประเทศ
งานที่พวกเราภาคภูมิใจนะคะ ก็คืองานปาฐกถาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรครั้งที่ 10 ค่ะ ในหัวข้อ The Prevention of Arbitrary Displacement and the Protection of the Human Rights of Those Displaced by Armed Conflict ค่ะ IDP หรือ Internally Displaced Persons นะคะ หรือที่เราเรียกกันภาษาไทยว่าผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ได้รับความคุ้มครองภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ บอกเลยว่าเราใช้เวลาเตรียมงานหลายเดือนมากๆ สวัสดีค่ะ ณัฐฐา วสันตสิงห์นะคะ นักการทูตชำนาญการที่ปรึกษาอยู่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศค่ะ งานปาฐกถาสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรครั้งที่ 10 ค่ะ ในหัวข้อ The Prevention of Arbitrary Displacement and the Protection of the Human Rights of Those Displaced by Armed Conflict ค่ะ บอกเลยว่าเราใช้เวลาเตรียมงานหลายเดือนมากๆ ก็เป็นงานที่พวกเราภาคภูมิใจนะคะ เริ่มตั้งแต่ ต้นเลยค่ะ งานด้านวิชาการโลจิสติกวิชาการมาก่อนเลยค่ะ ขั้นแรกก็คือการ เฟ้นหาผู้แสดงปาฐกถาจากทั่วโลก เพื่อที่จะมาแสดงปาฐกถาเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะคะ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า IHL ค่ะ ขั้นแรกเราก็ดูว่าจาก 9 ครั้งที่ผ่านมา ผู้แสดงปาฐกถาเป็นท่านใดบ้าง แสดงหัวข้อใดบ้าง ยังเหลือมุมมองไหน เกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่ยังไม่เคยนำมาพูดถึงมาก่อนนะคะ เราก็เลยได้หัวข้อนี้ขึ้นมา ถ้าจะให้พูดภาษาไทยง่ายๆก็คือการปกป้องผู้พลัดถิ่นภายในประเทศค่ะ ซึ่ง มันเป็นหัวข้อที่ ละเอียดอ่อนซับซ้อนนะคะ มีผู้เชี่ยวชาญ ไม่มากนัก ภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ไปค้นคว้านะคะ แล้วก็ได้เจอท่านผู้นี้เนี่ย ขอเรียกแล้วกันว่าชื่อคุณเซซิเลียนะคะ ชื่อเต็มเนี่ยคือคุณเซซิเลีย เฮมิเนส ดามารีนะคะ อาชีพของท่านเนี่ยคือเป็นทนายความ แต่ว่าท่านเนี่ยเคยเป็น Special Rapporteur ของ UN มาก่อนนะคะ ในด้านที่พิเศษมากๆก็คือด้าน IDPs หรือด้าน Internally Displaced Persons ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับ Armed Conflict หรือไม่นะคะ โดยท่านเนี่ยได้หมดวาระไปแล้วนะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่ท่านก็ยังคงมี บทบาทอยู่โดยการไปได้มีการให้ ความรู้นะคะ เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยในฟิลิปปินส์ค่ะ บอกว่ามีเนื้อหาที่ยาวมากๆ เอางี้ดีกว่า แต่ว่าหลักๆนะคะ ก็คือ 1 คือ กฎเกณฑ์ละกัน ขอใช้ว่าหลักเกณฑ์ กฎเกณฑ์นะคะ เกี่ยวกับผู้พลัดถิ่นภายในประเทศที่เป็นที่ยอมรับของสากล นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยคุณเซซิเลียเนี่ยได้ไปพบมา จริงๆ ซึ่งเหตุการณ์ที่ประทับใจ มากๆของคุณเซซิเลียที่คุณเซซิเลียได้แสดงปาฐกถาให้เราฟังเนี่ย ก็คือเหตุการณ์ที่คุณเซซิเลียเองเนี่ยสมัยยังเป็นทนายที่เพิ่งเริ่มเป็นทนายความ ขึ้นไปบนเขาที่ยังมีการปฏิบัติการสู้รบอยู่นะคะ แล้วก็ไปเจอผู้พลัดถิ่น จริงๆที่ถูกขับออกมาจากพื้นที่ของตนเอง พื้นที่ของบรรพบุรุษ ที่ต้องหนีออกมาเพราะเกิดการสู้รบ เมื่อคุณเซซิเลียไปเจอ คุณเซซิเลียก็ เกิดเหมือนเป็นความสงสัยว่าเอ๊ะทำไม มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรเราจะแก้ไขได้อย่างไรจึงเป็นที่มาว่าคุณเซซิเลียถึงโฟกัสอาชีพโฟกัสการทำงานเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้และโดยคุณเซซิเลียเนี่ยบอกถามกับคนกลุ่มนี้ว่าอยากจะหนีไปไหนหรือไม่ แต่คนกลุ่มนี้บอกว่าไม่ไป อยากจะกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันถึงมีความละเอียดอ่อน ว่าผู้พลัดถิ่นเองไม่ได้อยากหนีนะคะบางคน อยากอยู่ที่เดิมเพื่อรอการกลับบ้านค่ะ เรื่องประทับใจเรื่องที่2นะคะที่คุณซิซิเลียได้เล่าให้ฟังเนี่ยก็คือความทุกข์ละกันความทุกข์ยากของ เด็กสตรีที่ถูกพลัดถิ่น นะคะ ซึ่งคุณเซซิเลียเนี่ยในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็น Special Rapporteur นะคะได้ไปเจอเด็กหญิงคนหนึ่งนะคะ ชาวลิเบียนะคะ พลัดถิ่นแล้วก็คุณเซซิเลียได้ถามว่า โตขึ้นอยากทำอาชีพอะไร แต่เด็กหญิงคนนั้นเนี่ยวัย8ขวบนะคะบอกว่า ตัวเขาเองไม่มีความฝัน เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรได้ มันเป็นอะไรที่ เจ็บปวดนะคะว่าการพลัดถิ่นเนี่ยทำให้ เด็ก พลาดโอกาสในชีวิตเยอะมากแต่สิ่งที่ดีคือคุณเซเซียได้ติดตามนะคะว่าเด็กคนนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ปรากฏว่าได้เข้ารับการศึกษาแล้วแล้วก็ตอนนี้น่าจะมีความฝันเป็นของตัวเอง ที่จะประกอบอาชีพในอนาคตละค่ะ เรื่องประทับใจเรื่องต่อมานะคะ ก็เป็นเรื่องที่คุณเซซิเลียเนี่ยแหละไปเจอเหตุการณ์จริงเหมือนกันก็คือเป็นการสู้รบนะคะขอ ไม่บอกประเทศละกันแต่เป็นการสู้รบที่แถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ โดยคุณเซซิเลียเนี่ยก็ถามตรงๆว่าถ้าการสู้รบยังไม่จบเนี่ยจะทำยังไง ซึ่ง คำถามเนี้ย เป็นการถามไปยังคุณพ่อ กับลูกชายลูกสาวรวม3คน ซึ่งคุณแม่เนี่ยได้เสียชีวิตจากการสู้รบไปแล้วนะคะ คุณพ่อเนี่ยบอกว่าถ้าการสู้รบยังไม่จบจะยอมว่ายน้ำข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งใครก็รู้ว่า มันยาวยิ่งใหญ่มากๆเลยอันนี้มันแสดงให้เห็นได้เลยว่า ทุกคน ที่ถูกกระทำนะคะ อยู่ไม่ได้ เลย ถูกบังคับให้พลัดถิ่น ถูกบังคับให้ย้ายที่อยู่ และต้องหนีจากการสู้รบ และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อหนี อีกเรื่องที่อยากเล่าให้ฟังจริงๆที่ผ่านมาที่บอกว่าประทับใจเนี่ยไม่ได้ประทับใจว่า เป็นเรื่องที่เขาทุกข์ทรมานนะคะ แต่ว่าประทับใจว่าสิ่งที่คุณเซซิเลียเล่ามาทั้งหมดเนี่ย คุณเซซิเลียได้พยายาม มาทั้งชีวิตในการแก้ไข เพื่อให้พวกเขาเนี่ย ได้มีถิ่นที่อยู่ที่ปลอดภัย ได้กลับบ้านนะคะ ได้พยายามสร้างกฎเกณฑ์เกี่ยวกับ ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศนะคะ ได้พยายามขอความช่วยเหลือประสานงานกับ NGO ประสานงานกับ government นะคะ ได้มีการ รณรงค์นะคะในประเทศต่างๆ ให้มีการช่วยผู้พลัดถิ่น และในหลาย ๆ ประเทศคุณเซซิเลียก็ทำสำเร็จ เพราะว่า government ของประเทศนั้นๆเนี่ยก็ได้ออกกฎหมายออกมารับรองสิทธิของผู้พลัดถิ่นค่ะ อยากจะขออธิบายให้ฟังสั้นๆแบบง่ายๆ สำหรับผู้ที่ไม่ใช่นักกฎหมายด้วยแล้วกันนะคะ IDP หรือ Internally Displaced Persons นะคะ หรือที่เราเรียกกันภาษาไทยว่าผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ได้รับความคุ้มครองภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ เขาก็จะได้รับความคุ้มครองดั่งเช่นบุคคลธรรมดาภายในประเทศนั้นนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกประเทศที่จะประกาศสงคราม และสามารถใช้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศได้ คุณเซเลียเน้นย้ำมากๆว่าจริงๆแล้วกฎหมายที่จะช่วยปกป้องผู้พลัดถิ่นภายในประเทศได้เนี่ยก็คือกฎหมายสิทธิมนุษยชนค่ะ ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐ ที่จะต้องการันตีสิทธิเหล่านี้ให้กับผู้พลัดถิ่น ทุกๆท่านทุกๆคนในทุกๆที่ และนอกจากนั้นเนี่ยผู้พลัดถิ่นภายในประเทศไม่ได้เกิดในเฉพาะกรณีของสงครามนะคะ อาจจะเกิดได้จากเหตุการณ์ภัยพิบัติ หรือเหตุการณ์อื่นๆเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะต้องมีกฎหมายที่ กว้างมากพอที่จะคุ้มครองสิทธิของพวกเขาค่ะ ก็จาก lecture นะคะประมาณ1ชั่วโมงที่เซซิเลียได้เล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับ IDPs นะคะก็มีเสวนาโต๊ะกลม บอกได้เลยว่าโต๊ะกลมจริงๆ เพราะว่าเป็นการเสวนาที่เข้มข้นมากๆนะคะ โดยผู้เข้าร่วมเนี่ยก็มีมาจากทุกภาคส่วนนะคะ ทั้งนักวิชาการอิสระ อาจารย์นะคะ ฝ่าย government นะคะ แล้วก็มีนักกฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นทนายความที่มาเข้าร่วมนะคะ จริงๆเสวนาโต๊ะกลมเนี่ยก็กินเวลาสักพักนะคะ แต่ว่าอยากจะสรุปข้อมูลดีๆมาให้ฟังดีกว่าว่าพอ ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศมาคุยกันเองเนี่ยแล้ว ได้ข้อสรุปอย่างไรบ้าง ข้อแรกเกี่ยวกับผู้พลัดถิ่นภายในประเทศนะคะ ได้ข้อสรุปว่าวิธีการของประเทศไทยหรือวิธีการของประเทศอื่นๆแล้วกันในการที่จะไม่ให้มีการข้ามพรมแดนโดยผิดกฎหมายเนี่ยมันจะต้องมี national screening mechanism นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เป็นข้อแรกที่สามารถสรุปได้ ต่อมาก็คือ IOM จริงๆแล้วมีบทบาทมากกว่าที่เรารู้ IOM เนี่ยได้เข้าไปช่วยผู้พลัดถิ่นในประเทศ มากมาย แต่ว่าไม่ได้มีการทำข่าว หรือไม่ได้มีการแสดงตัวตนออกมานะคะ ก็เพิ่งมารู้กันในเวทีเสวนาโต๊ะกลมเนี่ยแหละค่ะว่า IOM เนี่ยช่วยเหลือ IDPs มานานแล้วค่ะ ข้อสุดท้ายที่อยากจะสรุปให้ฟังที่ได้มาจากเสวนาโต๊ะกลมเนี่ย เป็นข้อที่รู้สึกว่าประทับใจมากๆ ก็ จริงๆแล้วกฎหมายที่จะปกป้องผู้พลัดถิ่นได้ดีที่สุด ควรจะมาจากความเห็นของผู้ที่ถูกพลัดถิ่นเอง ผู้พลัดถิ่นควรจะมีสิทธิ์ ในการเข้ามาแสดงความคิดเห็น เข้ามาร่างกฎหมาย เพราะว่าเขาคือผู้ที่ได้รับผลกระทบ เป็นผู้ที่ได้รับความยากลำบาก ตั้งแต่ต้นจนจบ นะคะ ยกตัวอย่างที่คุณซิซิเลียได้เล่าให้ฟัง ก็คือที่ฟิลิปปินส์เนี่ยที่ได้มีการออกกฎหมายมาแล้ว และเชิญผู้พลัดถิ่นให้เข้ามาพูดให้ฟัง ในช่วงการร่างกฎหมายในทุกๆ period ที่มีการร่างจนออกมาเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็หวังว่า จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การปกป้องใคร คนคนนั้นควรที่จะได้มีโอกาสมาเล่าให้ฟังค่ะ สำหรับบรรยากาศในการเสวนาโต๊ะกลมเนี่ยบอกเลยว่า สนุกมากๆสำหรับนักกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะว่ามีการ ให้ความเห็นกันอย่างตรงไปตรงมา อธิบายกันอย่างตรงไปตรงมา เอาว่าไม่ต้องเก็บความรู้ไว้เลยค่ะ ก็คือแสดงออกมาให้หมด ใครมีความเห็นเช่นไร เป็นบวก เป็นลบ มีการแชร์ ความเห็นส่วนตัวนะคะจนได้ข้อสรุปออกมาที่ได้เล่าให้ฟัง แล้วก็บรรยากาศเป็นอย่าง เป็นกันเอง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านนักกฎหมายระหว่างประเทศหลายๆท่านก็รู้จักกันอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่า สนุก และเป็น ความประทับใจน่าจดจำว่านานๆทีที่จะมีฟอรัมที่นักกฎหมายระหว่างประเทศที่เก่งกาจมากๆมารวมตัวกันในครั้งนี้ค่ะ ขอเล่าให้ฟังเบื้องหลังในการทำงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยละกัน เพื่ออรรถรสในการรับชมและรับฟังนะคะ นอกจากบทบาทของตัวเองในการเฟ้นหาผู้แสดงปาฐกถาเนี่ย ก็กว่าจะได้มาเนี่ยก็ยากเย็นมากๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องผ่านหลายด่าน เราจะต้องนำเสนอไปยัง ผู้บริหารนะคะนำเสนอไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนในการเลือกผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาแสดงปาฐกถาครั้งที่ 10 ในครั้งนี้ และส่วนตัวที่ภูมิใจมากก็คือเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ สนับสนุนละกัน หรือถ้าจะพูดภาษาง่ายๆก็คือเชียร์คุณเซซิเลียมาโดยตลอด ซึ่งจริงๆมีแคนดิเดตรวม 10 คนนะคะ อันนี้ก็คือเบื้องหลังที่ได้มา แล้วการติดต่อกับคุณเซซิเลียเนี่ยบอกได้เลยว่า ทางเป็นไปทางอีเมลเลยค่ะ เป็นการติดต่อแบบ เหมือนไม่ได้มี ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีอะไรเลย ติดต่อไปธรรมดา แล้วหลังจากนั้นถึงมีการดำเนินการอย่างเป็นทางการนะคะ แต่อยากจะบอกว่าคุณเซซิเลียเป็นคนที่เป็นกันเอง นะคะ ถ้าคุยกัน เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย คุณเซซิเลียก็ ยินดีมากๆ แล้วก็พอได้บอกคุณเซซิเลียไปว่า เราจะมีการจัด ปาฐกถา ครั้งที่ 10 โดยที่ทางเราเองเนี่ยได้สนใจหัวข้อที่คุณเซซิเลียถนัดที่สุดก็คือ IDPs คุณเซซิเลียก็ ตอบรับที่จะมาแสดงปาฐกถาเลยในทันทีในอีเมลแรกที่ส่งไปด้วยซ้ำ แล้วหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันเรื่อยมาเกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่จะนำมาแสดง รวมถึงเกี่ยวกับ ข้อมูลภูมิหลังนะคะที่จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังชาวไทยค่ะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังคุณเซซิเลียนะคะเนื่องจากตนเองเป็น liaison ให้กับคุณเซซิเลียด้วย ก็อยากจะบอกว่าคุณเซซิเลียเนี่ยแม้ว่าจะเก่งกาจแค่ไหนได้ไปมาแล้วในหลายๆสงครามในทุกๆทวีป คุณเซซิเลียเองเนี่ยก็ยังเดินเข้ามา ที่สนามบินนะคะไปรับเดินเข้ามาอย่าง ยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวไม่มีพิธีรีตองไม่ถือตัวใดๆเลยทำให้การพูดคุยกันการสื่อสารการเตรียมการระหว่างกันเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุดเลยค่ะ คุณเซซิเลียเองเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าก่อนที่จะบินมาประเทศไทยเพื่อมาแสดงปาฐกถาเนี่ยคุณเซซิเลียเองได้มาประเทศไทยแล้ว หลายรอบนะคะก่อนหน้าวันที่จะแสดงปาฐกถาเนี่ยก็บินมาเพื่อเข้าประชุมสัมมนาที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณเซซิเลีย เข้าใจวัฒนธรรมไทย มากนะคะแล้วก็ appreciate เรียกว่า มีความรู้สึกดีต่อประเทศไทยในทุกๆแง่มุมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านการท่องเที่ยวอาหาร นะคะโรงแรมถนนหนทางทุกอย่างคุณเซซิเลีย ไม่มีปัญหาอะไรเลยเข้าใจทุกอย่างอย่างเช่นง่ายๆค่ะรถติด rush hour เข้าใจค่ะแล้วก็คุยกันเรื่องงานไปเรื่อยๆ brief งานกันไปเรื่อยๆทำให้ไม่มีข้อติดขัดใดเลยก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ได้เป็นเลสองของบุคคลที่ เป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลก แต่ก็ได้รู้สึกว่าอยู่ข้างๆแล้ว รู้สึก แบบอบอุ่นรู้สึกได้ความรู้รู้สึกเหมือนมีอาจารย์มีครอบครัวอยู่ค่ะ นอกจากที่ได้เล่ามาเนี่ยก็อยากจะเล่าอีกเล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวกับคุณเซซิเลียเนี่ยว่าคุณเซซิเลียก้าวมาถึงจุดนี้ได้ยังไง คุณเซซิเลียเนี่ยเป็นคนมินดาเนานะคะ ซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่าเป็น ไม่ใช่เมืองหลวงยังเป็นสถานที่ที่ยังมีอันตรายยังมีการเกิดความไม่สงบอยู่คุณเซซิเลียเกิดและเติบโตขึ้นมา ท่ามกลางความไม่สงบเหล่านั้น แต่มันกลับเป็นพลังขับดันให้คุณเซซิเลียเองเนี่ยต้องการแก้ปัญหาในประเทศ จนไปถึงการแก้ปัญหาระหว่างประเทศนะคะก็อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนแรงพลัง แรงขับดัน แรงใจ ให้กับตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าถ้าได้มีใครได้เข้าไปอ่าน บทความหรือสิ่งที่คุณเซซิเลียได้พูดนะคะในการสัมมนามากมายนะคะ ก็จะเข้าใจแบบเดียวกัน จะได้หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงใจนี้เพื่อจะทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จค่ะ ขอไม่พูดว่ามันมีอุปสรรคในการทำงานนะคะ แต่อยากจะบอกว่ามันมี challenge หรือความท้าทายในการทำงานนี้มากกว่า เพราะงานนี้เนี่ย ไม่ใช่ one man show ไม่ใช่ one person show <laughs> ก็คือต้องเป็น team work นะคะ ต้องมีการทำงานครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานด้านวิชาการ งานด้านโลจิสติก ทุกทุกงานมีความสำคัญหมด ทุกทุกคนมีหน้าที่ที่มีความสำคัญ ไม่ว่าตัวเองจะเป็น liaison หรือจะเป็นคนที่รับลงทะเบียน หรือจะเป็นคนที่จัดโต๊ะ จัดเก้าอี้ ทำเรื่องเสียง ทำเรื่องภาพ ทุกอย่างล้วนแล้วมีความสำคัญเท่ากันหมด ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งหายไป งานนี้ย่อมไม่สำเร็จสวยงามค่ะ งานนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเราใช้เวลาเตรียมงานหลายเดือนมากๆ แล้วก็ เรามีความกังวลสูงสุด ตลอดเวลา และยิ่งก่อนจัดงานเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนเคร่งเครียดกันมาก แต่สิ่งที่ อยากจะบอกเลยว่า ถ้าหากเราทำงานร่วมกัน ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ Diplomacy is the art of possibility ค่ะ ก็เนื่องจากครั้งนี้เป็นการแสดงปาฐกถาครั้งที่ 10 เราย่อมมีอะไรที่พิเศษ นั่นก็คือ e-book นะคะ ที่รวบรวม lecture ไว้ทั้งหมด 10 ครั้ง และก็มีของครั้งที่ 10 ที่เป็นของคุณเซซิเลีย ซึ่งอยากจะให้อ่านมากๆนะคะ โดยสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายค่ะ
จบไปแล้วสำหรับรายการในวันนี้ The International Lawyer ติดตามรายการครั้งต่อไปทางคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ทุกวันพุธ เวลา 6:30 ถึง 7 โมง และทางช่องวิทยุสรานรมใน YouTube ติดตามองค์ความรู้และกิจกรรมดีๆ ของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายทางเว็บไซต์ของเราที่ www.treaties.mfa.go.th ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วิทยุสรานรม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อให้เราจัดทำเนื้อหาดีๆต่อไปนะคะ